เมืองหลวงแห่งขนมจีนเส้นสดเรายกให้หล่มเก่าเพชรบูรณ์ มีให้เลือกเพียบทั้งสองฝั่งถนน
พามาลองร้านแม่ศรีค่ะ
ที่จริงทุกร้านฝีมือไม่หนีกันเท่าไหร่ แต่ร้านนี้เข้าตาเพราะเปิดแต่เช้า แล้ว feel มันดีมาก ใช้เตาฟืนแบบโบราณด้วย ขนมจีนบีบกันสดๆร้อนๆ คุณยายมาบีบเองเลย ควันฉุยๆบรรยากาศมันได้อะดูสิว่ายั่วขนาดไหน ม้วนเป็นคำๆน่ากินน่ากินน่ะ กินลูกชิ้นปิ้งเรียกน้ำย่อยก่อนมีทั้งหมูและเนื้อ
น้ำย่อยมาแล้วไม่ต้องเรียก
น้ำยามีสี่แบบคือน้ำยากะทิน้ำยาป่าน้ำพริก ส่วนน้ำปลาร้าต้มสมุนไพรยังไม่เสร็จ อดอะและที่เด็ดมากขาดไม่ได้เลยคือปลาดุกต้ม ที่นี่ไม่คาวเลยแม้แต่น้อย
ปลาสดหวานเจี๊ยบ
น้ำซุปใสๆหอมกลิ่นใบเตยสดเพียวๆได้เลย เส้นสดนุ่มเหนียว ไก่อกก็เด้งหนึบเสิร์ฟมาพร้อมผักสดผักต้มมีครบ
น้ำยากะทิผสมน้ำยาป่าเนี่ย love เลย
จะกินคู่กับไข่ต้ม
หรือลูกชิ้นปิ้งก็ดีงามทั้งนั้น
ราคาน่ารักอีกต่างหาก จด list ไว้ให้เป็นร้านประจำไปแล้ว ขนมจีนแม่ศรีหล่มเก่าเพชรบูรณ์แวะมาเลยแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
เปิด